สวัสดีค่ะ ปลูกเลี้ยงต้นไม้ง่ายๆสไตล์บ้านแทนนะคะ วันนี้บ้านแทนมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการปักชำใบกวักมรกตนะคะเอ่อก่อนหน้านี้บ้านแทนเคยแนะนำเพื่อนๆถึงการปักชำกิ่งมาแล้วนะคะ แต่ว่าจะแนะนำว่าใบของเขาเนี่ยก็สามารถเอามาปักชำนะคะ เพื่อให้เกิดโขดสวยๆได้ แล้วก็เอ่อมีต้นเล็กๆขึ้นมานะคะ เราสามารถเอาเขาไปประดับใส่กระถางสวยๆนะคะ แล้วก็วางตั้งบนโต๊ะทำงานได้ค่ะมาดูขั้นตอนการปักชำนะคะ อย่างแรกคือเพื่อนๆเอาน้ำยาเร่งรากนะคะ ผสมน้ำตามสูตรของข้างขวดเลยนะคะ แล้วก็นำใบที่เราเลือกแล้วเนี่ยนะคะ ที่เขาสมบูรณ์แข็งแรง มาแช่ในน้ำยาเร่งรากเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อ่านข้อมูลข้างฉลากนะคะ อัตราส่วนตามข้างฉลากของขวดเลยค่ะ เมื่อเอ่อแช่แล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็นำใบเขามาปักชำลงดินปลูกต้นไม้ปกติเนี่ยค่ะแต่ว่าบ้านแทนเติมหินภูเขาไฟลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งของดินค่ะ เราปักชำใบกวักมรกตแบบนี้ไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ เขาจะให้โขดที่สวยงามกับเรา ช่วงการปักชำใบก็คือเราก็ดูแลตามปกตินะคะ ก็คือมีรดน้ำ สามถึงสี่ วันครั้งค่ะ แล้วก็ให้แดดเขาครึ่งวันเช้าค่ะ เมื่อถึงระยะเวลานะคะ เขาก็จะให้โขดแบบนี้ที่สวยงามนะคะ มีลักษณะโขดที่กลมโตใสนะคะ บางต้นก็จะมี เอ่อ บางใบก็จะมีต้นเล็กๆให้เราด้วยค่ะเมื่อเราปักชำเขาจนได้โขดที่สวยงามแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเอาเขาไปปลูกลงกระถางนะคะ ตามที่เราต้องการ แล้วก็นำไปประดับตามบ้านนะคะ หรือว่าโต๊ะทำงานได้ค่ะ เพราะว่ากวักมรกตเขาก็ถือเป็นต้นไม้มงคล ต้นไม้นำโชคชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ วันนี้บ้านแทนก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามบ้านแทนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe บ้านแทนไว้นะคะ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆ จากบ้านแทนค่ะวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ